สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับเกม Cabal M นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวสายอาชีพ Wizard ให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ทั้งในด้านของความสามารถตัวละคร จุดเด่นจุดด้อย สกิลที่น่าสนใจ รวมไปถึงออปชันที่เหมาะกับสาย Wizard ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
Wizard เป็นตัวละครสายเวทมีสกิลโจมตีระยะไกล ข้อดีก็คือมีสกิลโจมตีหมู่ที่รุนแรงมากนะครับ และสกิลหลังๆเนี่ยมันก็จะมี ซี ซี ติดมาด้วยหลายสกิล นอกจากนั้นก็ยังมีความสามารถในด้านการช่วยเหลือปาร์ตี้ด้วยสกิล buff เกจ เอส พี และก็ buff เด้งเลือดต่างๆนะครับ ข้อเสียของ Wizard เนี่ยก็คือในช่วงแรกจะเล่นยากนิดหน่อยเพราะว่าตัวบางนะครับ ถ้าไม่มีของดีๆเนี่ยการจะ solo dungeon หรือว่าการจะยืนชนบอสเนี่ยก็จะเหนื่อยสักนิดนึง โดยเฉพาะช่วงเลเวล เจ็ดสิบ ที่คนนิยมลง dungeon Lunar Station หรือว่าดันวัวนะครับผม ถ้าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมของให้ดีเนี่ยก็จะยืนค่อนข้างยากนะครับ เรียกวัวทีละเยอะๆแทบจะไม่ไหว แต่เมื่อไหร่ที่ของถึงแล้วนะครับจะเป็นอาชีพที่ยืนวัวได้มันมากเพราะว่ามีสกิลหมู่เยอะแล้วก็รุนแรงนั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งข้อดีของสาย Wizard ที่อาชีพอื่นไม่มีนะครับก็คือ Wizard เป็นสายอาชีพที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วที่สุดในสงครามนะครับเพราะว่าตัวมันเองนั้นมีสกิล blink นะครับสกิลนี้เนี่ยจะสามารถ blink ตัวละครของเรานะครับออกไปในระยะห่าง เก้า เมตรได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเซตการเคลื่อนไหวของ Wizard นะครับก็จะเซตเป็น dash หนึ่งช่องแล้วก็ blink หนึ่งช่องนะครับส่งผลให้เคลื่อนที่เร็วมากๆแล้วก็ยากที่จะมีคนจับตัวได้นะครับมาเริ่มที่ค่าสถานะกันนะครับ Wizard เนี่ยจะเน้นอัพ INT เป็นหลักเพื่อเพิ่มพลังโจมตีเวทให้รุนแรงนะครับส่วนค่า Strength และก็ค่า Dex นะครับก็จะอัพแค่พอสวมใส่อุปกรณ์เท่านั้น อาจจะมีบางคนนะครับที่แหวกแนวสักหน่อยอาจจะเล่น Wizard เป็น INT Dex นะครับเป็น Wizard สายพริ้วซึ่งจริงๆตามคอนเซปต์ของตัวละครก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าชุดเกราะที่ Wizard สวมใส่นะครับจะเป็นเซต Martial Set นะครับมีค่าหลบหลีกเยอะที่สุดใน สาม เซตแต่ก็แลกมาด้วยค่าพลังป้องกันที่น้อยที่สุดใน สาม เซตเช่นกันนะครับนอกจากนั้นเรายังสามารถเลือกสกิล passive เป็น Defense Rate หรือว่าหลบหลีกนะครับเพื่อเพิ่มความพริ้วให้กับตัวละครได้อีกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่แนะนำให้อัพ Dex มากจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การยิงเวทนั้นเบาลง มาดูที่สกิลกันบ้างนะครับในส่วนของสกิลโจมตีพื้นฐานเนี่ยผมก็คงไม่ลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ผมจะเน้นให้ที่สกิลที่น่าสนใจ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นสกิลระดับสูงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเน้นให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นพวก passive ของตัวละครแล้วก็ buff ต่างๆ ซึ่งมันจะสามารถบอกเราได้ถึงจุดดีจุดเด่นของตัวละครนะครับ มาเริ่มกันที่สกิล passive กันก่อนนะครับ Wizard เนี่ยมี passive แบบ special อยู่ สาม สกิลนะครับสกิลแรกก็คือโฟกัสนะครับผมเป็นสกิลขั้นสองนะครับจะเพิ่ม Attack Rate ให้ สี่ร้อย แต้มนะครับที่เลเวล ยี่สิบ นะครับสกิลต่อมานะครับก็คือสกิล Magic Control นะครับเป็นสกิลขั้น สาม เพิ่ม Magic Attack ให้ สองร้อยสิบ หน่วยนะครับที่เลเวล ยี่สิบ และสกิลที่ สาม ก็คือ Piercing Spell นะครับเป็นสกิลขั้น สิบ เลย เพิ่มเจาะเกราะ แปดสิบ หน่วยนะครับที่เลเวล ยี่สิบ สำหรับสถานะเจาะเกราะนะครับหรือว่า penetration นะครับถือเป็นสถานะที่เพิ่ม damage ได้แรงมากนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีอยู่ในออปชันอุปกรณ์สวมใส่และก็อาวุธต่างๆด้วยนะครับเท่าที่ผมทราบตอนนี้เนี่ยออปเจาะเกราะจะพบได้ในสกิลของบางสายอาชีพนะครับแล้วก็ออปชันของ costume นะครับซึ่งแพงเอาเรื่องแน่นอน และสำหรับสาย Wizard นะครับเท่าที่ผมทราบใน PC เนี่ยก็มักจะเลือกออปชันเจาะเกราะเป็นหลักด้วยนะครับผมมาต่อกันที่ passive แบบ common นะครับตรงนี้บอกก่อนว่าเป็นการเลือกอัพแบบสไตล์ผมเองนะซึ่งเพื่อนๆคนไหนมีแนวทางอัพที่ต่างไปจากนี้ก็ไม่ใช่ว่าผิดนะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้สกิลแรกนะครับแน่นอนว่าต้องเป็น Vitality Mastery นะครับหรือว่าสกิลเพิ่มเลือดนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ย passive ขั้นนี้นะครับมันจะมีการเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม เอ็ม พี นะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครเลือก เอ็ม พี แน่นอนนะครับที่เลเวลสิบเนี่ยเพิ่ม เอช พี ให้ ห้าร้อยแปดสิบเก้า แต้มนะครับต่อมานะครับสกิลขั้นที่สองนะครับที่ผมเลือกมาก็จะเป็น Reflect นะครับเพิ่ม Defense Rate หรือว่าหลบหลีกให้เรา ห้าร้อยสิบสาม แต้ม อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับว่า Wizard เนี่ยใส่เซตไอเทมเป็น Martial Set นะครับเป็นเซตที่ให้ค่าหลบหลีกมากที่สุดแล้ว การที่จะเสริมข้อดีในเรื่องของการหลบหลีกเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดนะครับผมมันก็จะเพิ่มโอกาสให้ตัวละครของเราสามารถหลบหลีก monster ได้เยอะขึ้นเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตมากขึ้นนะครับสกิลต่อมาที่ขั้นสามนะครับแน่นอน Force Control นะครับเพิ่มพลังโจมตีทางเวทบวกอีก หกสิบสี่ แต้มนะครับต่อมากระโดดข้ามมาเป็นสกิลขั้น แปด ทั้งหมดเลยนะครับผมสกิลแรกก็จะเป็น Ruling Force นะครับเพิ่ม Magic Attack ให้เราอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้มนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ Six Sense นะครับเพิ่มอัตรา Defense Rate ให้เราอีก หกร้อยสามสิบแปด แต้ม เช่นเดียวกันนะครับ ผมเลือกที่จะใส่ Defense Rate ทั้งที่ระดับ สอง แล้วก็ที่ระดับ แปด นะครับ เพื่อ boost อัตราหลบหลีกให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ และสกิล passive สุดท้ายนะครับ Eye of Mind นะครับสำหรับสกิลสุดท้ายนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็น optional นะครับเพราะว่าผมจะมีให้ สอง ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกนะครับก็คือการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครด้วยการใช้สกิล Damage Absorb นะครับผมส่วนทางเลือกที่สองนะครับก็คือการเพิ่มความแม่นยำด้วยสกิล Eye of Mind นะครับ Attack Rate ให้ สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนเพื่อนๆว่าอันที่จริงแล้วผมอยากจะแนะนำให้เลือกเพิ่มพลังป้องกันมากกว่านะเพราะว่าในกรณีที่โอเคเราอาจจะหลบหลีก monster ได้บ้างนะครับแต่เวลาโดนโจมตีเนี่ยเราจะได้โดนโจมตีน้อยลงนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ Closed Beta นี้นะครับผมเลือก Attack Rate มาไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าเวลาผมลง dungeon หรือว่าปล่อยฟาร์ม monster เนี่ยผมขี้เกียจ combo นะครับก็เลยมักจะปล่อย auto ให้มันตีธรรมดาให้มันผ่านๆดันไปนะครับซึ่ง Attack Rate เนี่ยก็คือเพิ่มความแม่นยำใช่ไหมครับในกรณีที่เรากด combo เองเนี่ยมันจะไม่มีการโจมตีพลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Attack Rate เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้จำเป็นมากสักเท่าไหร่กับการใช้งานนะครับผมก็ยังไงแนะนำเป็นเพิ่มพลังป้องกันดีกว่านะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆ คนไหนอัพช่องไหนผิดพลาดหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ passive ตรงนี้นะทั้ง Special แล้วก็ Common สามารถเลือกลบแล้วก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลายกตัวอย่างเนี่ยผมจะเปลี่ยน Eye of Mind ออกใส่เป็น Damage Absorb แทนนะครับก็ให้เลือกที่สกิลจากนั้นก็ให้เลือก Delete นะครับแล้วก็กดตกลง จากนั้นก็ให้มาที่อาจารย์เรียนสกิลนะครับเลือกซื้อสกิลที่เราต้องการนะครับนี่ Damage Absorb นะครับ จากนั้นก็กดเรียนได้เลย พอเรียนมาแล้วก็อย่าลืมอัพเลเวลให้มันด้วยนะครับ โอเค เท่านี้เองนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยน passive ที่เราต้องการเปลี่ยน build ได้ตลอดเวลา อยากจะทดสอบ build ตัวละครแบบไหนนะครับ ต่อมามาดู Battle Mode กันบ้างนะครับสำหรับ บี ที หนึ่ง เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเป็นการ buff เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับ เช่นเพิ่มโจมตี เพิ่มป้องกันความแม่นยำเด้งเลือดต่างๆนะครับ ส่วนมากแล้วการใช้ บี ที หนึ่ง เนี่ยเราก็จะมักจะใช้ตอนที่สามารถ combo กับ บี ที หนึ่ง ได้แล้วนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้เท่าไหร่ ข้ามมาที่ บี ที สอง เลยนะครับสำหรับ บี ที สอง ของนักเวทนั้นพิเศษกว่าอาชีพอื่นๆ เพราะว่าเป็นอาชีพเดียวที่สามารถใช้สกิลได้นะครับ อาชีพอื่นเนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดา แล้วก็จะมีสกิล บี ที ให้หนึ่งสกิล ความสามารถของมันก็คือการใช้สกิลได้พร้อมกันถึงสองสกิลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถ target เป้าหมายแยกกันได้ด้วยนะ วิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องไปตั้งค่าในหน้าต่าง skill slot ในหัวข้อ บี ที สอง กันก่อนนะครับ ซึ่งในหน้าต่าง บี ที สอง ของนักเวทนะครับก็จะมี สอง วงล้อนะครับผมนี่คือวงล้อที่ หนึ่ง กับวงล้อที่สองนะครับเราจะเป็นจะต้องใส่สกิลทั้ง สอง วงเลยนะครับส่วนการใช้งานของผมในหน้า บี ที เนี่ยก็ตามนี้เลย เป็นแนวที่เน้นสกิล ซี ซี เป็นหลักนะครับเดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้ดูใน Facebook Fanpage สามารถไปศึกษากันได้มาพูดถึงสกิลโจมตีกันบ้างนะครับ ส่วนมากเนี่ย Wizard ก็จะมีสไตล์การเล่นอยู่ สอง แบบหลักๆเลยนะครับ หนึ่ง ก็คือแบบการทำ quest การตีมอนทีละตัว สอง ก็คือการลง dungeon หรือว่าการฟาร์ม monster เป็นกลุ่มนะครับสำหรับในส่วนของการทำ quest ตี monster ทีละตัวนะครับ ก็มีให้เลือก สอง แนวด้วยกัน แนวแรกเนี่ยก็จะเป็นการใช้สกิล Lance เป็นหลักนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นพวก Wind Lance Fire Lance นะครับ Aqua Lance แล้วก็ Freezing Lance ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในหัวข้อของ skill Lance นะครับ ก็คือสกิล Regular ขั้น สาม เนี่ย มันจะมีธาตุให้เราเลือกใช้อยู่เยอะมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงธาตุที่เราไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ อันดับแรกก็คือ Terra Lance นะครับ ก็คือสกิล Lance ธาตุดินนั่นเอง สาเหตุที่เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าระยะโจมตีมันสั้นนะครับ มีระยะโจมตีแค่ เจ็ด ช่องเท่านั้นเอง และอีกธาตุหนึ่งที่เราไม่นิยมนะครับ ก็คือธาตุสายฟ้านะครับ อันนี้เนี่ยที่เราไม่ใช้ก็ หนึ่ง ก็คือระยะโจมตีมันแค่ เจ็ด ช่องนะครับ และ สอง ก็คือ cooldown สกิลเนี่ยค่อนข้างนานถึง ห้าจุดแปด วินาทีนะครับ ส่วนสกิลธาตุอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aqua Lance นะครับ Wind Lance Fire Lance นะครับ Freezing Lance นะครับสี่ธาตุนี้เนี่ยมี cooldown ที่เร็วกว่าระยะโจมตีอยู่ที่ แปดถึงเก้า ช่องนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการร่ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ก็จะเป็น สี่ธาตุหลักที่แนะนำนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ถ้าใครไม่ชอบใช้สกิล Lance เนี่ยก็สามารถใช้สกิล Cannon ก็ได้นะครับสำหรับสกิล Lance นะครับคือมันจะเป็นการโจมตีแบบทะลุจากตัวหน้าสุดไปตัวหลังสุดนะครับผมแต่ว่าสำหรับสกิล Cannon เนี่ยมันจะเป็นการยิงแล้วก็ระเบิดที่เป้าหมายนะครับโดนเป้าหมายเป็นกลุ่มนะครับซึ่งถ้านับระยะโจมตีแล้วเนี่ย Cannon เนี่ยจะทำความเสียหายได้วงกว้างกว่า Lance นะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียนิดนึงก็คือ Cannon เนี่ยมันออกสกิลช้า แล้วก็มีระยะเวลาการปล่อยเวทที่ช้ากว่านะครับผมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย Lance จะร่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีแต่ Cannon เนี่ยร่ายที่ หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีนะครับข้อดีของสกิลประเภท Cannon นะครับคือคือทุกสกิลทุกๆธาตุเนี่ยมันจะมีสถานะ knockback มาให้ด้วยนะครับก็ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆเก็บสกิลจนถึง สกิล Trance จนจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมเป็นสกิล Trance กับอีก สามร้อยยี่สิบเก้า หลอดนะครับ มันจะสามารถอัพสกิลได้ทั้ง สอง แบบเลยก็คือทั้งแบบ Cannon แล้วก็แบบ Lance นะครับ สามารถเลือกใช้ปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ว่าจะใช้อะไรนะครับ มาดูกันที่สกิลแบบที่ใช้ลง dungeon แล้วก็สกิลที่ใช้สำหรับจัดการ monster เป็นกลุ่มกันบ้าง อันนี้ขออนุญาตอ้างอิงที่ระดับสกิล Trance เลยนะครับ เพราะว่าในสกิลระดับแรกๆนั้นก็น้อยสกิลนะที่เราจะได้ใช้งานนะครับ สกิลระดับ Trance ระดับสูงๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับผมสำหรับสกิลที่ผมเลือกมาในการ combo monster เป็นกลุ่มนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสกิลช่องที่หนึ่งเนี่ยผมใช้เป็น Spell Collapse นะครับข้อดีของมันก็คือ Magic Skill Amp แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมี Add Attack ให้ถึง พันเจ็ดร้อย แล้วก็มีโอกาส stun เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นสกิลที่มีโอกาส stun สูงสุดของนักเวทแล้วนะครับระยะโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับอยู่ที่ สี่ ช่องแต่ว่า Area เนี่ยพอใช้ได้นะครับกว้างถึง สี่ ช่องทีเดียวสกิลที่ สอง ที่ผมเลือกมานะครับเป็นสกิล Multiple Cannon นะครับเป็นสกิลระดับ Trance ที่แรงมากๆนะครับ Magic Skill Amp หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Add Attack อีก สองพันแปดร้อยสามสิบแปด ที่เลเวล ยี่สิบ นะครับมีสถานะเจาะเกราะมาให้ด้วยอีก ยี่สิบ นอกจากนั้นนะครับยังมีโอกาส stun ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ระยะเวลาการ stun ก็คือ สี่ วิ เสียเลือดต่างหากอีกลบเก้าสิบแปด วินาทีนะครับระยะโจมตีอยู่ที่ หก ช่อง Area สาม ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับถือว่ากลางๆนะครับและที่สำคัญระยะเวลาในการร่ายเนี่ยเร็วมากๆเป็นสกิล Trance ที่ร่ายแค่ สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับอีกหนึ่งสกิลที่ผมเลือกมาก็เป็นสกิล Trance เช่นกันนะครับผมอันนี้เนี่ยค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับผม Magic Skill Amp อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Add Attack ที่เลเวล ยี่สิบเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก แล้วก็ยังได้สถานะเจาะเกราะเช่นเคยนะครับอีก ยี่สิบ แต้มมีโอกาส stun แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับคงอยู่ สี่ วินาที แล้วก็ยังมีสถานะลดเลือด เก้าสิบ อีก แปด วินาทีนะครับระยะโจมตี หก ช่อง Area สามนะครับและสกิลสุดท้ายนะครับผมสกิล Trance อีกแล้วนะครับ Meteorite นะครับเรียกฝนดาวตกแห่งเพลิงนะครับ Magic Skill Amp แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Add Attack มาที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับมีโอกาส down ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะโจมตี หก ช่อง Area สามนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลที่ใช้ได้นะครับนอกจากที่จะเป็นสกิลที่ผมแนะนำแล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสกิลที่สามารถใช้งานได้นะอันนี้เป็นสกิลขั้น แปด เท่านั้นนะครับ Extreme Dual Cannon นะครับเป็นสกิลที่ Add Magic Amp ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก เจ็ด นะครับที่เลเวล ยี่สิบ มีโอกาส stun สูงนะครับอยู่ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คงอยู่ถึง ห้า วินาทีนะครับ เอช พี down เช่นกันนะครับลบหกสิบเจ็ด ไป ห้า วินาที แต่ว่าข้อดีของสกิลนี้คือระยะโจมตีไกลมากนะครับเป็นสกิล ซี ซี ที่สามารถใช้มาเปิดในสล็อตที่ หนึ่ง ได้นะครับระยะโจมตีถึง แปด ช่อง Area สาม ซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็เลือกใช้สกิลนี้เป็นสกิลเปิดกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดถึงอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ออปชันที่แนะนำกันบ้างนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ closed beta นะก็คงจะไม่มีของจริงมาให้ดูนะครับแต่ว่าผมสามารถเล่าให้ฟังได้คร่าวๆว่าในแต่ละส่วนเนี่ยเขาจะนิยมใส่อะไรกันบ้างนะครับหลักๆแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่า Wizard เนี่ยถ้าเป็นไปได้ใน พี ซี เนี่ยเขาพยายามที่จะเน้นไปที่เจาะเกราะเป็นหลักนะครับผมถ้าไม่มีเจาะเกราะเนี่ยออปชันรองที่แนะนำนะครับก็จะเป็นพวกนี่เลยนะครับพวก Magic Skill Amp หรือว่า Skill Amp ทั้งหมดนะครับผมรองลงมานะครับถ้าไม่ใช่ Magic Skill Amp เนี่ยก็จะเป็นพวก Critical Damage นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดเสมอเลยนะครับว่าทุกสายอาชีพนั้นจำเป็นจะต้อง build Critical Damage ให้เยอะๆไว้ก่อนนะครับดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยสถานะของตัวละครปัจจุบันใน Server Closed Beta ของผมนะครับยังของไม่ได้เทพเท่าไหร่นะก็จะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับว่า Critical Rate เนี่ย ปกติมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังมีพวกสร้อยเพนหรือว่าออปชันอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถเพิ่ม max crit rate ได้นะครับ ก็พยายามทำให้เยอะๆไว้ แล้วก็ crit damage เนี่ยตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใส่พวกออฟ costume ออปชันต่างๆ เพิ่ม crit damage ตรงนี้ได้นะครับ ก็เอาไว้ในช่วง Open Beta นะครับ ถ้ามีของดีๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะหยิบมาอวดให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ติดไว้ก่อนก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Wizard ตัวนี้นะ เลเวล เก้าสิบเก้า สกิล Trance นะครับ สกิลเนี่ย max เกือบหมดแล้ว ไปเฉิดฉายใน dungeon กุญแจให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับผม Key of Chaos Level สอง นะครับ มาลุย โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสายอาชีพ Wizard ที่ผมหยิบมารีวิว แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆรับทราบกันในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะเล่นอาชีพอะไรนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่หยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะ จะเป็นตัวช่วยตัดสินใจนะครับผมส่วนอาชีพอื่นๆนะครับ ก็รอสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพยายามรีบทำมารีวิวแบบละเอียดละเอียดแบบนี้จัดให้ตามคิวเลยนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับผมใครมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสายอาชีพนี้อย่างไรก็สามารถเม้นคุยกันได้ หรือว่าถ้าผมมีจุดไหนที่พูดผิดไปเนี่ยสามารถก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แก้ไขให้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Top Game Thailand แล้วก็ Facebook Fanpage Top Game Thailand ไว้ด้วย เพราะว่าผมจะมีการ Live Streaming ในช่วง Open Beta ทุกวันนะครับ ช่วงประมาณ สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ สามารถติดตามกันได้เลยนะฮะ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุน Top Game Thailand นะครับผมก็มีช่องทางให้สนับสนุนนะครับด้วยการเป็น member ของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถมาเลี้ยงน้ำชาเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับผมและอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ